สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ มาแชร์ประสบการณ์ ยางรถยนต์นะครับ ก็ได้มาตั้งแต่วันที่ เก้า เดือน เก้า นะครับเพื่อนๆ เพิ่งจะได้มีโอกาสมาทดสอบแล้วก็มาแกะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็ได้ราคาพิเศษมาจาก Lazada นะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่วันที่ เก้า เดือน เก้า นะครับ เพิ่งจะได้มาทำคลิปแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันครับว่ายางยี่ห้อ DEESTONE นะครับ เป็น Make in Thailand นี้จะดีหรือเปล่านะครับ ราคาถูกนะครับ ถูกและดีมีไหมนะครับของ Make in Thailand เรานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมรับฟังเลยนะครับเพื่อนๆสร้างบ้านเองได้จริงนะครับ ชมกันต่อเลยครับ มาชมกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวยางที่ผมสั่งมานะครับเพื่อนๆใน Lazada นะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็ รู้ก่อนนะครับว่ามันจะมีโปรโมชั่นวันที่ เก้า เดือน เก้า นะครับเพื่อนๆ สายช็อปของถูกแบบผมนะครับ ผมก็จะ เลือกไว้ก่อนนะครับ เราก็จะไปดูก่อนว่าเราจะซื้ออะไรนะครับใน ในเดือนโปรโมชั่นนี้นะครับ แล้วก็ สรุปก็คือยางรถนะครับ เพราะว่ายางรถมันต้องเปลี่ยนพอดีนะครับราง ยางรถ Toyota Wish ของผมนะครับ ก็จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ ตัวเดิมมันนะครับ สองหนึ่งห้าทับห้าศูนย์ R17 นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็ได้ทำการสั่งมาจาก Lazada นะครับ เป็นโปรโมชั่น เก้า เดือน เก้า นะครับ จากราคาเต็ม ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับ ผมได้มาที่ สี่พันแปดร้อยสามสิบ บาทนะครับ โดยทาง Lazada ลดให้ เก้าร้อย บาทนะครับ ก็ ตกเส้นละ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ สี่เส้นก็ สี่พันแปดร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเพื่อนๆ ยาง เป็นของประเทศไทยนะครับ บริษัทก็เป็นของคนไทยเรานะครับ ก่อตั้งมาก็ สี่สิบ ปีได้แล้วนะครับเพื่อนๆ มาตรฐานก็ส่งขายตามประเทศด้วยนะครับ เป็นบริษัทของไทย นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ราคาราคาน่าน่าฟังเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะ เมื่อก่อนผมก็ใช้ตัวของ Max นะครับ ยาง Maxxis นะครับ ยาง Maxxis ก็จะแพงกว่านี้นะครับเพื่อนๆ ขอบ สิบเจ็ด ก็ตกเส้นละ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ผมได้เส้นละ หนึ่งพันสองร้อย ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เลยมาลองใช้ดูเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆว่า ราคามันถูกแล้วมันจะดีหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ ก็เลย สั่งมาดูครับยี่ห้อ DEESTONE นะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ DEESTONE นะครับ ผมออกเสียงผิดนะเพื่อนๆ D D W E S T N E นะครับ อ่านว่า DEESTONE นะครับเพื่อนๆ ก็ ซื้อมาแล้วก็เอาไปเปลี่ยนเองนะครับเพื่อนๆค่าเปลี่ยน ร้านเขาก็คิดให้ ข้างละหนึ่งร้อยนะครับพร้อมกับ ถ่วงล้อนะเพื่อนๆ ก็เป็นค่าติดตั้งพร้อมเปลี่ยนยางก็สี่ร้อยบาทนะครับก็ประหยัดไปอีกนะครับ โดยยางดีสโตนนะครับเพื่อนๆมีประกันมาด้วยนะครับ ประกันยางทุกเส้นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ ทุกกรณีนะครับเพื่อนๆ ทั้งจะบาดด้วยมีดนะครับ ชนฟุตบาทนะครับหรือว่าจะบวมนะครับ ไปเหยียบตะปูนะครับหรือมันเกิดระเบิดนะครับ ทางดีสโตนนะครับหรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะครับ ยินดีรับเคลมนะครับให้หนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เพื่อนๆได้ใบเสร็จมานะครับจากทาง Lazada หรือจากร้านค้านะครับเพื่อนๆก็สามารถส่งเคลมได้นะครับที่ตัวแทน ทุกสาขานะครับเพื่อนๆโดยผมได้มาก็จะมีของแถมนะครับเพื่อนๆก็ เกณฑ์วัดลมยางนะครับแถมมาแล้วก็ จุกลมนะครับจุบลมยางนะครับมาสี่ล้อนะครับเพื่อนๆ ก็ หลังจากที่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ได้ไปทดลองยางนะครับก็ได้ขับไปธุระนะครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเพื่อนๆก็จากอุดรไปขอนแก่นนะครับก็ได้ทดลองยางใหม่เลยนะครับ DEESTONE นะครับ หลังจาก ไปกลับมาเรียบร้อยนะครับก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะครับว่ายางเป็นยังไงนะครับ ก็ ยางนี้จะออกเป็นทางนุ่มๆนะครับเพื่อนๆยางจะออกไปแนวนุ่มนะครับแล้วก็ ตอนตอนแกะดูเนี่ยผมก็ได้กดยางดูก็รู้สึกว่ามันจะนุ่มแน่นอนนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เอามือจับจับดูก็รู้สึกได้ว่า ยางจะออกไปแนวแนวสไตล์นุ่มๆนะครับก็จริงนะครับพอ ขี่ไปทางไกลก็รู้สึกว่านุ่มนะครับเกาะถนนดีนะครับระยะเบรกก็โอเคใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอดูระยะยาวนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับนี่ก็ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็ ครบหกเดือนหรือหนึ่งปีก็จะมาทำคลิป อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆว่าใช้ครบหนึ่งปีหรือหกเดือนนี้ยางจะเป็นยังไงนะครับยังสภาพยังโอเคไหมนะครับก็ จะได้มาแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆ ได้เป็นข้อมูลนะครับเป็นประสบการณ์จริงจากผมใช้แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ รับชมรับฟังเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับว่า ยางยี่ห้อดีสโตนเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ สำหรับผมก็ เพิ่งใส่แล้วก็เพิ่งขับก็รู้สึกโอเคนะครับยางนุ่มดีนะครับได้ปีใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ ราคาถูกสบายกระเป๋านะครับ มีมอกนะครับ ส่วนบริษัท ดีสโตน นี้ก็ไม่ได้ทำแต่ยางรถยนต์อย่างเดียวนะเพื่อนๆก็จะมีทั้งยางมอเตอร์ไซค์นะครับ ทุกขนาดนะครับทำยางรถสิบล้อเขาก็ทำนะครับ รถบรรทุกหนักใหญ่ๆเขาก็ทำนะครับเพื่อนๆส่งออกด้วยนะครับเพื่อนๆส่งออกด้วยนะครับ ยางรถแข่งก็ทำนะครับเพื่อนๆทำหมดทุกอย่างเลยครับยาง ยางดิฟยางสนามทำหมดเลยนะครับก็ถือว่า โอเคนะครับ หลังจากผมลองศึกษาดูแล้วก็ ก็เลยลองสั่งจาก Lazada มาใช้ดูนะครับเพื่อนๆยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับ การมาแชร์ข้อมูลนะครับแชร์ประสบการณ์นะครับให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหรือว่ากดติดตามยิ่งดีเลยนะครับเพื่อนๆคลิปหน้าก็จะได้มาแชร์เรื่องราวแชร์ประสบการณ์หรือว่าจะเป็นงาน ดี ไอ วาย หรือว่าการทำบ้านเองได้จริงนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ สร้างบ้านเองได้จริงขอบคุณครับสวัสดีครับ